Khok Nong Na ธนาคารน้ำโมเดลครับ ต้องเจาะลงไป อย่างน้อย แปด ถึงสิบ เมตร เพื่อให้ถึงสะดือน้ำหรือหินอุ้มน้ำ นี่คือทีมงาน ขุดโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับ ลึกมากครับ นี่ประมาณ สิบเมตรครับท่านผู้ชม นี่คือการทำงานที่ ได้มาตรฐานของ พวกเราชาวศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับ โคกหนองนา ธนาคารน้ำโมเดล ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ มีน้ำเมื่อมีนาเมษาหน้าแล้งคืนมานะครับ ดังนั้นนี่คือการขุดเจาะ ให้ได้ถึงหินอุ้มน้ำอย่างที่ท่านเห็นคือหินตับเป็ดนะครับ หินตับเป็ดสีม่วงๆนะ แล้วก็รถแมคโคร พี ซี สองร้อยของเราก็จะทำขึ้นมา สองชั้นสามชั้นนะครับ ความชำนาญแล้วก็เราสามารถที่จะ คำนวณได้ว่าการขุดเจาะ ต้องทำ slope แล้วก็ทำทางเดินขึ้นลงของแมคโคร